ถ่ายทอดแล้วค่ะหนูขอเช็คเสียงสักครู่
ได้ ติดยัง อันนี้อะไร
ต้มถั่วค่ะว่าจะเติมสตอลงไปค่ะ ได้แล้วค่ะ
อ้าว กบ เราให้บุญเด้อ รับบุญบารมีที่เราเคยสร้างมา เราให้ แล้วก็มีคนถาม บารมี บุญบารมี อุทิศให้กันได้ด้วยเหรอ <coughs> บุญที่เป็นโภคะ อุทิศให้กันได้ บุญที่เป็นสร้างมาด้วยศีลซึ่งเป็นโภคะ ก็อุทิศให้กันได้ บุญ ที่เกิดจาก หมายใจจะออกจากกาม อันนี้อุทิศให้กันไม่ได้ แต่ ให้กันได้โดยการบอกการสอน ก็คือให้เรียนให้รู้ได้ เมื่อจะเรียนเมื่อจะรู้ก็ต้องเรียนรู้ได้ด้วยการมีโภคะเพราะต้องมีกินให้อิ่ม ให้พออยู่ได้ มีนุ่งมีห่มให้พออยู่ได้ แล้วจะได้เรียนและเข้าใจ ในบุญอันเป็น หาทางออกจากกาม <coughs> และบุญปัญญา ให้กันได้ด้วยเหรอ บุญปัญญาให้ได้โดยการแนะนำ แต่ไม่ใช่อุทิศปัญญาให้กันได้ แต่ก็เรียกว่าอุทิศได้ การพูดให้กันเข้าใจเนี่ย คืออุทิศกำลังอุทิศสติอุทิศปัญญา ในการคิดแล้วนำบอกกันพูดให้กันเข้าใจ <coughs> เรียกว่าบุญปัญญา และบุญวิริยะให้กันได้ไหม อุทิศความเพียรให้กันไม่ได้ แต่ อุทิศให้กันได้โดยระบบภาคเพียรอบรมสั่งสอน ให้คนนั้นรู้ว่าจะทำยังไงเพื่อเพียร เพียรให้เป็นไปได้ และมีความอดทนได้เมื่อมีความเพียร ก็บอกกันให้รู้ การบอกกันคือการให้ ให้โดยวาจาให้โดยสติให้โดยปัญญาก็เรียกว่าอุทิศ ได้เหมือนกัน และความจริง ที่จะให้เกิดมีแก่คนแต่ละคนสัตว์แต่ละสัตว์ ชีวิตแต่ละชีวิต ต้องมีการ ให้ด้วยความจริง ไม่ใช่ให้ด้วยความปลอม ถ้าให้ด้วยความปลอม ก็จะเป็นการให้ด้วย หนทางแห่งบาป ฉะนั้นนิยมให้กัน โดยความจริง และ ต้องมีความตั้งใจดี และกล่าวคำดีต่อกัน อธิษฐานนี่ให้กันไม่ได้ แต่อธิษฐานก็ให้กันได้ด้วยการสอน เมตตาให้กันได้ โดยการที่ตนเองมีความสุขแล้วให้ผู้อื่นได้ด้วยความเมตตา หวังให้เกิดสุขพุ่งความสุขไปให้กัน คือพุ่งไปเลย ให้เกิดความสุขแก่กันและกันได้ ความภาคความเพียรทั้งหลายที่จะพุ่งไปด้วยกัน ก็ต้องให้กันได้เรียนให้กันได้รู้ แล้วจะเกิด ความสุข ดำเนินชีวิตไปได้ ด้วยการใช้ให้พอดีวันนี้เสียงไม่ดีหน่อยเจอเย็นเจอหนาว และ เจออุ่น ที่ผ้าปูแล้วมีสวิตช์ไฟเปิดให้ผ้าอุ่น แล้วก็มีการเปิดไออุ่น นี่แหละคือระบบที่เราจะต้องช่วยกันบารมีทั้ง10ให้กันได้ทั้งหมดอุทิศกันได้ทั้งหมด โดยการกล่าววาจาบ้างโดยการระลึกให้บ้าง โดยการอบรมสั่งสอนกันให้รู้แสดงความภาคเพียรให้กันรู้อดทนให้กันเห็น และถ้าไม่ได้ก็ต้องวางเฉยแก่กันและกันบ้างเช่น ยังไม่ได้หรอกโอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกคนนี้ ปล่อยเขาเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะรู้เขาต้องมีวันรู้สักวันแต่ตอนนี้เขายังรู้ไม่ได้ ก็ต้องเป็นไปตามนั้น ทั้งอธิษฐานทั้งเมตตาทั้งอุเบกขาก็ต้องใช้ก็ต้องให้ บารมีทั้ง10บางคนบอกว่าให้กันไม่ได้ทั้ง10แต่เราอธิบายในการให้แล้ว เข้าใจใช่ไหมปัญญาก็ให้กันโดยการอบรมสั่งสอนเรียกว่าให้ ถ้าไม่พยายามเพื่อจะให้ คือคนขี้เกียจพูด นั่นคือคนไม่พยายามจะให้ปัญญาของกันและกัน ไม่แนะนำวิธีความภาคความเพียรเพื่ออดเพื่อทน ก็ไม่รู้จักว่าจะอดทนทำไมจะสู้ไปทำไมจะทนทุกข์ทำไม ตายเสียดีกว่าตายแล้วก็แล้วอะไรพวกเนี้ย มันจะเกิดกับคนที่ไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าถูกอบรมโดยสติปัญญาของอีกผู้หนึ่ง ถ่ายทอดโดยวาจาถ่ายทอดโดยกายถ่ายทอดโดยการ แสดงออก ก็จะทำให้อีกผู้หนึ่งเพียร อดทน ต่อสู้ หาความจริงและให้ความจริงแก่ผู้อื่นได้เหมือนกัน เรียกว่าบารมีทั้ง10ให้กันได้ ด้วยภาคเพียรฉะนั้นเราเคยให้มาแล้ว ทั้ง10บารมี ทุกคนเมื่อได้เรียนจะเข้าใจว่าจะต้องเพียรแบบไหนจะต้องสู้อย่างไร จะต้องดำเนินการอย่างไร ให้บางอย่างให้ด้วยการระลึกให้บางอย่างด้วยการแสดงออกทางกาย ให้บางอย่างด้วยการแสดงออกทางวาจา ก็ต้องมาจากใจเป็นหัวใจหลักเป็นการดำเนินงานคือหัวหน้า หัวหน้าในการดำเนินงานคือใจ แต่ใจจะไม่ประกอบด้วยกายก็ไม่เจริญได้ ใจไม่ประกอบด้วยวาจาก็ไม่เจริญได้ ฉะนั้นมันต้องทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ จะประกอบบารมีทั้ง10ขึ้นมาได้ ด้วยความภาคเพียรของผู้ให้คือผู้อธิบาย และผู้เรียนก็จะภาคเพียรขึ้น ด้วยเพียรขึ้นมาโดยการเห็นผู้ให้ คือผู้พูดเพียรให้เห็น เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นบารมีทั้ง10ให้กันได้ตามที่ว่ามานี้นะเอาคงเข้าใจเอาบุญเด้อกบ
มีคำถามค่ะพ่อ จากคุณ นะคะชื่อคุณอนุชิตโพเกษมชื่อเล่นชื่อต้น คำถามผมขอฝากคำถามถึงอาจารย์ปู่เกษมครับจากลูกศิษย์ศึกษาทางบ้านครับ ในการสังคายนาพระไตรปิฎกการยกพระสูตรขึ้นตั้งก่อนและหลังใช้เหตุผลไหนในการตั้งพระสูตรนั้นเป็นลำดับแรกครับยกตัวอย่างเช่นมงคลสูตรต่อด้วยรัตนสูตรติโรกุฏฐสูตรนิธิกันทสูตรและจบด้วยเมตตสูตรกราบอาจารย์ปู่ครับ
การจะยกพระสูตรแต่ละพระสูตรและสังคายนาแต่ละสังคายนา ที่เป็นต้นสังคายนาแบบ ยกสูตรขึ้นมาแสดง ผู้จะแสดง จะต้องกำหนดคืนไปรู้สูตรนั้นได้ด้วยตัวเอง ว่าพระองค์แสดงอยู่ที่ป่าอิสิปตนะหรือแสดงอยู่ที่ วัดเชตวันหรือแสดงอยู่ที่บุพารามหรือบูรพารามหรือแสดงอยู่ที่ สวนมะม่วงหรือแสดงอยู่ที่ สังกัสสนครหรือมาแสดงที่ ประเทศไทย หรือสุนาปรันในตอนนั้น ผู้สังคายนาต้องเป็นผู้มีอภิญญาทั้งหก ครบบริบูรณ์และมีปฏิภาณมีความรวดเร็ว และลำลึกไปถึงได้ว่าเรื่องนั้นเกิดอยู่ตรงนั้นด้วยวาจาแบบนี้แล้วทั้ง500นั้นครั้งแรกนะทั้ง500คิดเรื่องเดียวกัน ให้เห็นเหมือนกัน แล้วก็ประกาศเอาไว้ว่าสูตรนี้ แสดงไว้อย่างนี้จริง แม้แต่ครั้งที่สองที่ใช้ภิกษุ700ก็ล้วนแล้วแต่มีอภิญญาทั้งนั้น ครั้งที่สามมีทั้งมีอภิญญาและไม่มีอภิญญาเพราะใช้พระหลายพันหลายหมื่น ฉะนั้น ในครั้งที่สามที่สี่ก็ยังมีพระมีอภิญญาแต่ครั้งที่ห้า ที่ใช้อยู่ในประเทศไทย อันนี้มีอภิญญาด้วยและ ไม่มีอภิญญาด้วยเพราะอักษรได้บันทึกมาบ้างแล้วตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง ไม่ใช่ไม่มีบันทึกนะ ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งบันทึกบางสูตรที่ไม่ค่อยสวดกันกลัวจะลืม ต่อมาก็บันทึกมากขึ้น ต่อมาครั้งที่สี่ก็บันทึกเยอะ ครั้งที่ห้านี่เขียนทั้งหมดเลย เขียนทั้งหมดเลย แล้วก็ตรวจสอบกันโดยผู้ที่มีความรู้ พื้นฐานในการที่จัดการต้องมีคนกำหนดคืนไปรู้อดีตอันนั้น เช่นคนเคยเกิดตอนนั้นแต่ยังไม่รอดแล้วมาเกิดครั้งต่อมาก็ได้รู้หลายสูตรในตอนนั้น ฉะนั้นการทำสังคายนาการที่จะยกขึ้นมาไม่ใช่ว่าดูคร่าวๆแล้วเขียนเอาเลยไม่ใช่ เดาๆแล้วเขียนเอาเลยไม่ใช่ต้องกำหนดย้อนคืนอย่างแน่นอนชัดเจนได้เห็นทั้งเหตุการณ์และคำพูด พระวาจาของพระศาสดาเห็นจ้าขึ้นมาโดยเป็นสามมิติ ในกระแสตาทิพย์หูทิพย์ จิตใจอันเป็นทิพย์ของผู้นั้นมีพลังกล้ามองเห็นอย่างว่านี้ จึงทำสังคายนามาโดยสมบูรณ์แบบ ซึ่งไม่น่าสงสัยในเรื่องการบันทึกพระไตรปิฎกเลย ก็จะมาสงสัยได้ตั้งแต่ว่ามันมาเพิ่มอะไรกันที่ไปขัดกับพระบาลีที่ไปขัดกับพระสูตรเดิมเอาก็ครั้งหลังๆเดาบ้าง เดาและเอาตามชอบใจบ้าง ก็เลยมีเรื่องเกิดขึ้นจนมีเรื่องพระพุทธรูปก็เป็นของในพระไตรปิฎกไป ทั้งๆที่พระบัญญัติมีอยู่ชัดเจนว่าทำไม่ได้ ปั้นไม่ได้หล่อไม่ได้ ใครก็ตามผู้มีฤทธิ์ก็ทำไม่ได้บอกอย่างนั้นเลย อ้าวคงจะเข้าใจนะในการสังคายนา ทุกๆครั้ง ทั้งพระสูตร พระวินัยพระอภิธรรม กำหนดรู้แบบเดียวกัน ต่อไป
มีคำถามจากคุณวิไลเรืองพะเนาค่ะ ขออนุญาตถามครับ เราใส่บาตรพระตอนเช้าแล้วกล่าวว่า ของนี้ถวายสงฆ์นะครับ พระผู้รับไม่เข้าใจความหมาย มิหนำมิซ้ำรับไปแล้วยังจัดการไม่ถูก โทษแบบใดจะเกิดขึ้นกับพระผู้รับ
ไม่เกี่ยว โทษไถยจิตโทษขโมย โทษโกงของสงฆ์อันนั้นเป็นเรื่องของพระไป คือเขาจะโกงพระจะโกงหรือไม่โกงก็ตาม ถ้าพระรับจากผู้ใดก็ตามหรือโกงเอาของสงฆ์ก็ตามก็ต้องอาบัติปาจิตตี โกงเอาของสงฆ์นี่นะน้อมของสงฆ์มาเพื่อเป็นของตน ถ้าโทษนั้นมันไม่ถึงมูลค่าที่เป็น นับแล้ว ไม่ถึง1มาศก ก็เป็นแค่อาบัติปาจิตตี แต่ถ้าถึง1มาศกโกงมาได้ต้องปาราชิก เป็นอย่างนี้เลย จะโกงใครก็ตามโกงอันที่เราให้ก็ตาม โกงอันที่เป็นของสงฆ์แล้วก็ตาม เป็นอย่างนี้ก็น่ากลัวแต่ถ้าพระสมัยนี้เขาไม่กลัวก็ปล่อยเขาไปนรกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็รู้ชาติหน้า <laughs> ต่อไป
เมื่อกี้ที่ถามว่าโทษแบบใดจะเกิดขึ้นกับพระผู้รับหรือคณะในวัดนั้นที่จัดการไม่ถูกต้อง จะกลายเป็นว่าเราไปเพิ่มโทษให้พระ
ไม่เราไม่เกี่ยวกับโทษนั้น คือเราทำบุญเพื่อป้องกันอันตรายเรา ถ้าเราให้เป็นบุคคลเราติดโทษด้วย ถ้า 2% เขาตก100 ปีเราตก2 ปี เราก็ปลดตัวเองออกซะ ที่จะจมนรกไปทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายให้และฝ่ายรับก็ให้ไปแต่ฝ่ายรับซะฝ่ายให้ไม่ต้องไปก็ยังพอเบาๆได้บ้าง พระองค์สอนไว้หมดแล้ว
ก็คือจะกลายเป็นว่าเราไปเพิ่มโทษให้พระให้คณะพระวัดนั้นหรือไม่นี่นะคุณคะ
ไม่ละไม่ได้เพิ่ม มีแต่เขาเนี่ยเอาเองอยู่แล้ว แล้วบางวัดเขาไม่ต้องโทษอะไรเพิ่มมากหรอก แค่เขาก็ โกงทั่วๆไปแล้วไม่ใช่ภิกขุไม่ใช่ภิกษุโกงด้วยเขาเป็นโยมโกงทำไมเขาต้องปาราชิกนานแล้ว เช่นทำบุญเถอะโยม ทำบุญด้วยเงินก็ได้บุญนะถวายอาตมาอาตมาจะไปทำประโยชน์โน่นประโยชน์นี่นี่คือโกงเอาได้1 บาทต้องปาราชิก แต่ถ้าบอกว่า ถวายเถอะโยมส่วนอาบัตินั้นอาตมาจะไปแก้เอาเองหรอกต้องนิสกิยปาจิตตีนั่นแหละ อาตมาจะรับไป เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัวนี่แหละ บอกตรงๆอย่างนี้ต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตี แต่ไปบอกเพี้ยนไปว่าได้บุญนะโยมถวายมาเถอะได้บุญ อันนี้ต้องปาราชิกแต่ก็มียกเว้นอีกนะ ต้องปาราชิกนี้จะไม่ต้องโดยพระอริยบุคคล อ้าวคงเข้าใจพระโสดาไม่ต้องพระสกทาคาไม่ต้องพระอนาคาไม่ต้องพระอรหันต์ไม่ต้องไม่ต้องปาราชิกนะแต่ต้องอาบัติตัวอื่นเหมือนเดิมอีกนะ อ้าวคงเข้าใจ อ้าว รายละเอียดมี <laughs> เอาเจาะไอ้แจ๊ะ ถ้าอยากรู้มากๆต้องกำหนดรู้ให้ได้ด้วยตัวเอง <laughs> เอาบุญเดอร์กบ